ตอนนั้นยาก
ขึ้นแรง
ท่านผู้ชมพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ช่อง Home and นี Family วันนี้เรามากันที่ อ่างเก็บน้ำประแส แพไต๋โหน่งนะครับ ฝนตกนะครับ มาถึงก็ เพิ่งลงเบ็ดเสร็จนะครับฝนเพิ่งหยุด ตอนนี้มากับจานทูนครับ
ครับผมสวัสดีครับ
จานทูนครับมาด้วยกัน
เดี๋ยวเย็นจันโฮมครับ
ครับผมแล้วมาติดตามนะครับว่าเราจะมีงานส่งหรือเปล่าแล้วมาชมกันนะครับ กดยัง
กดแล้ว
จานคันไหน
คันนั้นแหละนั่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 นแหละ
คันไหน ใช่เปล่า
ใช่
อ้าวจาน มีตัวจานมีตัว
เอามีตัวก็ โบวิง
เหยื่อเย็นจานโฮมทำงานแล้วครับมีตัวเป็นโดนครับมีตอเป็นติด โอ้โหโอ้โห ตัวแรกโบ้ตัวแรกของทริปนะครับเนี่ย ฝนเพิ่งหยุดครับเพิ่งได้ลงเบ็ดครับ โบ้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  เดี๋ยวเย็นจานโฮมทำงานนะครับ แพไต๋โหน่งอ่างเก็บน้ำประแสระยองครับ ตะเพียนสวยๆ โบ้
โบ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 
โบ้โบ้คันแรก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 โบ้โบ้คันแรกไป ครับ อยู่ไหม อยู่ไหมโบ้
โบอยู่นิ่งสิโบ โบนิ่งอ่ะ
นี่ครับ ตะเพียนไซส์สวยครับมาแล้วครับแต้มแรกของวันนี้ เดี๋ยวพี่ตักให้โบ้เดี๋ยวพี่ตักให้ ไหนโบ้ไหน ใสสวยครับใสสวย มาแล้วครับรอลุ้นกันต่อไปนะครับ
ไม่เป็น
ขอมือสวิงหนึ่งตำแหน่งครับ
ไปทางไหน
นั่นแหละครับเจ๊ นั่นแหละครับ โอเค มาอีกตัวแล้วครับใสสวยๆลุ้นกันยาวๆ จานทุนครับโชว์หน่อยครับ ปลาอะไรเอ่ย
ตะเพียนครับ
ตะเพียนไซส์สวยนะครับ
ครับผมดัน7 ขีดครับผมเนี่ย
โอ้โหไซส์สวยครับผม
ขอบคุณครับ
ตอนนี้ก็ เวลา สี่ทุ่มครึ่ง นะครับ ฝนตกนะครับ ยังเงียบๆอยู่ ถ้ามีงานก็จะส่งนะครับถ้าไม่มีก็ เจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับ สวัสดีครับ
ข้าวดูดน้ำหมดแล้ว
ตอนเช้าครับท่านผู้ชมข้าวต้มครับ มีบริการจากไตครับ ไตนงครับเอาข้าวต้มมาส่งครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มาลุ้นกันนะครับกลางวันจะมีตัวหรือเปล่าเมื่อคืนก็ประกายกดไป1ตัวนะครับ
แลจะเงียบๆไปเช้านี้แลเงียบๆอยู่
ติดต่อ เราเงียบๆมาลุ้นกัน ทานข้าวต้มด้วยกันครับ
ก็ซื้อน้ำไปนะ มาบ้าเลยนะ
ฝนตกแล้วครับ แดดก็ออกฝนก็ตก
โยนเขาไปเรื่องอะไรเนี่ย
ปรึกษาอะไรกันครับ ครับนะทริปนี้ก็มี เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆหรือว่าเทคนิคส่วนตัวของผมมาฝากนะครับ เกี่ยวกับชุดอุปกรณ์ปลายสายนะครับ วันนี้ผมตกที่อ่างเก็บน้ำประแสแพนะโหน่งนะครับ ผมใช้นะครับคันดากอนนะครับ10 ฟุตนะครับคันดากอน10 ฟุต แล้วก็เอ็นหมาป่า15 ปอนด์ รอกหมาป่า 734i นะครับเป็นเซตนะครับ1 2 3 4 5มาทั้งหมด5ชุดนะครับ แล้วผมจะประกอบ ชุดสายหน้าชุดตะกร้อให้ดูนะครับว่าผมใช้ยังไง ตะกั่วนะครับจะเป็นตะกั่ว20 กรัมนะครับ ร้อยตะกั่ว ร้อยเอ็นเข้าไปในตะกั่วนะครับ เป็นตะกร้อจิ๋วนะครับที่ผมเคยสอนทำไปแล้วนะครับ เป็นตะกร้อวิ่งตะกร้อจิ๋ว3 เซนนะครับ ทำด้วย cotton bud แล้วก็ ลูกรีเวทนะครับ ตัวเบ็ดนะครับ จะเป็น นานาเห็นหรือเปล่าครับจะเป็นตัวเบ็ด จีนุเบอร์1นะครับ จีนุเบอร์1ตูดแบนนะครับ เพราะว่าเราใช้จีนุ1นะครับมันเบา เวลาปลาดูดมันจะเข้าปากไวนะครับ แต่เวลาเล่นกับปลาเราก็ต้องหวานๆหน่อยนะครับ มันเบามันผิวมันติดง่ายแต่ว่า มันก็ถ้าเจอตัวใหญ่ๆหน่อย มันก็อาจจะง้างได้นะครับ นี่ครับชุดปลายสายครับ เป็นตะกั่วตะกร้อวิ่ง แล้วก็เบ็ดจีนุเบอร์1เก็บความรู้ของทิปหรือว่าของ ผมใช้อยู่นะครับ นำไปใช้ได้ครับนะ กลับแล้วเหรอครับ บ๊ายบายไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวตามไป